สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ นางสาวจิรพรจิตจิรบำรุงหรือคุณนกค่ะ ประจำชั้นอนุบาล2/1โรงเรียนอนุบาลทับมาสังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา สัปดาห์นี้เรามาพบกันในสัปดาห์ที่ 18 แล้วนะคะ เรามาเรียนเรื่องประเทศสมาชิกอาเซียน เรามาดูหัวข้อที่ 1 กันเลยนะคะ 1. ชื่อประเทศและธงชาติประเทศสมาชิกอาเซียน 2. ดอกไม้ ต้นไม้ ประจำชาติอาเซียน 3. ตราสัญลักษณ์แผ่นดิน 4. สัตว์ประจำชาติ 5. เพลงชาติของประเทศอาเซียน เราพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ 1. ธงประเทศบรูไน เป็นสีเหลืองภายในมีสีขาวและสีดำวางตามทแยงมุม โดยมีสีขาวอยู่ด้านบน สีดำอยู่ด้านล่าง ตรงกลางธงมีตราสัญลักษณ์แผ่นดิน 2. ธงประเทศฟิลิปปินส์เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง1ส่วน ยาว2ส่วน เป็นรูปสามเหลี่ยม ต้นธงริ้วสีขาว มีพระอาทิตย์ มีรัศมี8แฉก มีดาว5แฉกสีเหลือง3ดวง ธงแบ่งครึ่ง แถบหนึ่ง มีสีน้ำเงิน ครึ่งล่าง เป็นสีแดง 3. ธงประเทศมาเลเซีย เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว1ส่วน กว้าง2ส่วน มีสีแดง สลับกับสีขาว แต่ละแถบมีความกว้างเท่ากัน มี14แถบ มุมคันธงมีสีน้ำเงิน มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว สีเหลือง ดาว14แฉก 4. ธงประเทศสิงคโปร์ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน ประกอบไปด้วย2สีแบ่งครึ่งกึ่งกลาง ด้านบนมีสีขาว ด้านล่าง มีมุมคันธง มีรูปพระจันทร์เสี้ยว และดาว5แฉก5ดวง 5. ธงประเทศอินโดนีเซีย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ธง มีต้นแบบมาจากธงประจำ ผืนธงกว้าง2ส่วน ยาว3ส่วน ผืนธง2ส่วนตามแนวนอน ด้านบนมีสีแดง หมายความว่าความกล้าหาญ ครึ่งหนึ่งความบริสุทธิ์ และความ 6. ธงประเทศกัมพูชา เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี3แถบ สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำเงิน ตรงกลางเป็นรูปปราสาทวัดนครสามยอด 7. ธงประเทศไทย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี3สี 5แถบ 1สีแดง 2สีขาว 3สีน้ำเงิน 4สีขาว 5สีแดง สีน้ำเงินจะมีขนาดใหญ่เป็น2เท่า หรือเรียกว่าธงไตรรงค์ สีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ 8. ธงเวียดนามเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีแดง มีรูปดาว5แฉก สีเหลืองทอง เป็นการต่อสู้ของชาวเวียดนาม คือการนำของพรรคคอมมิวนิสต์ 9. ประเทศพม่า เป็นสีธงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีเหลือง สีเขียว สีแดง ตรงกลางมีรูปดาว5แฉกขนาดใหญ่ 10. ธงประเทศลาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มี3แถบ สีแดง สีน้ำเงิน มีรูปวงเดือนอยู่ตรงกลาง วันที่ 4 เรารู้จักสัตว์ประจำประเทศอาเซียนกันนะคะ 1. ประเทศไทย ช้าง 2. ประเทศฟิลิปปินส์ ควายคาราบาว 3. ประเทศสิงคโปร์ สิงโต 4. ประเทศพม่า เสือโคร่ง 5. ประเทศอินโดนีเซีย มังกรโคโมโด 6. ประเทศมาเลเซีย เสือโคร่งมาลายัน 7. ประเทศกัมพูชา กูปี 8. ประเทศลาว ช้าง 9. ประเทศเวียดนาม ควายน้ำ 10. ประเทศบรูไน เสือโคร่ง วันที่ 3 เรามาเรียนรู้จากตราแผ่นดินประจำประเทศอาเซียนกันนะคะ 1. ประเทศบรูไน มีส่วนประกอบ 5 ส่วน ราชวัตรปีกนก 4 ขน มี2ข้าง ชิดวงเดือน ซึ่งเป็นพระเสี้ยวภายในมีวงเดือนหงายขึ้น มีภาษาอาหรับจารึกไว้แสดงถึงความว่าพระอัลเลาะห์ 2. ประเทศกัมพูชา มีฉัตร5ชั้น 2 ด้าน พระมหากษัตริย์สมเด็จพระราชินี ปกครองด้วยความยุติธรรม 3. ประเทศเวียดนาม มีดาว5แฉกอยู่ด้านบน มีสีแดง ฟันเฟืองข้าวแสดงถึงความร่วมมือของภาคการเกษตร 4. ประเทศลาว มีวงกลมบรรจุช้างสามเศียรยืนบนแท่น 5. ประเทศพม่ามีดาว5แฉกอยู่ด้านบนของตราแผ่นดิน 6. ประเทศฟิลิปปินส์มีรัศมี8แฉก แสดงถึงจังหวัดทั้ง8 7. ประเทศมาเลเซียประกอบด้วยส่วนหลักๆ5ส่วน มีเสือโคร่ง2ตัว สีเหลือง พระจันทร์14แฉก 8. ประเทศสิงคโปร์ มีสิงโตและเสือถือโล่สีแดงที่มีรูปดาวสีขาว มีพระจันทร์เสี้ยวสีขาว 9. ประเทศอินโดนีเซียมีพญาครุฑซึ่งมีลักษณะขนหาง17ขน หาง8ขน ขนโคนหาง9ขน 45ขน วันที่17สิงหาคม ศ. 1945 เป็นวันเอกราช ตรงกับพญาครุฑที่มีโล่แบ่งออกเป็น4ส่วน มีขนาดเล็ก ซึ่งซ่อนอยู่อีกชั้นหนึ่ง 10. ตราสัญลักษณ์ประเทศไทย ตราพระราชสัญญากร พระพุทธา เป็นพาหนะของพระนารายณ์ ใช้เป็นสัญลักษณ์ พระราชอำนาจแห่งชาติ ตราครุฑ วันที่2เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำประเทศอาเซียนกันนะคะ 1. ประเทศบรูไน ดอกซิมปอ 2. ประเทศกัมพูชา ดอกลำดวน 3. ประเทศอินโดนีเซีย ดอกกล้วยไม้ราตรี 4. ประเทศลาว ดอกจำปา 5. ประเทศมาเลเซีย ดอกชบาแดง 6. ประเทศฟิลิปปินส์ ดอกพุดแก้ว 7. ประเทศสิงคโปร์ ดอกกล้วยไม้ราตรี 8. ประเทศไทย ดอกราชพฤกษ์หรือดอกคูณ 9. ประเทศพม่า ดอกประดู่ 10. ประเทศเวียดนาม ดอกบัว วันที่ 5 เรามารู้จักเพลงชาติประจำชาติอาเซียนกันนะคะ 1. ประเทศพม่า เพลงคาราบาจี 2. ประเทศไทย เพลงชาติไทย 3. ประเทศลาว เพลงชาติลาว 4. ประเทศกัมพูชา เพลงนครราช 5. ประเทศมาเลเซีย เพลงเนการายัก 6. ประเทศเวียดนาม เพลงเตียนเกวินกา 7. ประเทศฟิลิปปินส์ เพลงรูปัง ฮานิรัง 8. ประเทศอินโดนีเซีย เพลงอินโดนีเซียรายา 9. ประเทศสิงคโปร์ เพลง มาจู ซิงปาง 10. ประเทศบรูไน เพลงอัลเลาะห์เปอร์กีกา ลากันสุดาน หลังจากที่เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกอาเซียนกันแล้วนะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ